เปิดภาพบรรยากาศอาฟเตอร์ปาร์ตี้งานแต่ง แคท ซอนญ่า เจ้าสาวสวยหวานชุดเด่นมาก เรียกได้ว่าเตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาวอีกคนแล้วสำหรับแคท ซอนญ่า สิงหะ นางเอกสาวจากช่องเจ็ดเมื่อวันที่ แปด เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาได้ถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังคบหาดูใจกันมากว่า สอง ปี โดยสาวแคทได้ออกมาเผยภาพโมเมนต์บรรยากาศสุดโรแมนติก ที่แฟนหนุ่มได้สวมแหวนเพชรเม็ดโต ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งให้แฟนๆ ได้ชื่นชมกันมีทั้งความสมา อลังการมากทั้งสวยทั้งหล่อเหมาะสมกันสุดๆ และได้โพสต์วิดีโอพรีเซนต์การ์ดแต่งงานถือว่าเป็นการ์ดแต่งงานที่สง่างาม สุดหรูพร้อมกับมีลูกเล่นอลังการของการ์ดที่เรียบหรูงดงาม เลอค่าอย่างมาก ล่าสุดเอมี่ มรกตร่วมยินดีกับน้องสาวสุดที่รัก ลงบนอินสตาแกรม แอท เอลิมีเอมราคอได้เผยภาพบรรยากาศภายในงานแต่ง กับอาฟเตอร์ปาร์ตี้สวยงามอลังการเจ้าสาวชุดเด่นมาก เป็นชุดเดรสสั้นประดับขนนกสีชมพูอ่อน เพิ่มความเก๋ด้วยปลอกแขนยาวสีขาวกับเวลเจ้าสาวแบบตาข่าย อลังการสมกับเป็นแม่งานจริงค่ะ อย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ